เคยสงสัยกันไหมว่า พวกเพลงที่อยู่ตามแผ่นซีดี บางทีก็เป็น 16 บิต บางทีก็เป็น 24 บิต แล้ว remaster มันคืออะไร มีไว้เพื่อบอกอะไรกับเรา แต่ซึ่งจริงๆ แล้ว พวกตัวเลขค่าพวกนี้ อย่างเช่น 16 บิต หรือ 24 บิต ก็คือจำนวน Bit Depth หรือ Sample Rate นั่นเอง ที่บ่งบอกความละเอียด หรือคุณภาพของเสียงของเรา หรือถ้าจะให้อธิบายได้เข้าใจง่ายๆ ตัว Sample Rate ก็จะเปรียบเหมือนความละเอียดของหนังที่เราดูกัน ซึ่งปกติในหนังจะถูกกำหนดความละเอียดตามจำนวนพิกเซล อย่างเช่น ความละเอียดแบบ 1080p ก็มีค่าพิกเซลอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 นั่นเอง ส่วนตัว Bit Depth ของหนังจะถูกระบุเป็นบิตเช่นเดียวกัน เช่น สีระดับ 4 บิต สีระดับ 8 บิต หรือ 16 บิตนั่นเอง ถ้าตัวเลขยิ่งสูง ก็ยิ่งรับรองค่าความแตกต่างของสีได้สูงเช่นเดียวกัน ผลลัพธ์ก็คือ ภาพจะมีความเนียน ความลึก และมีมิติมากขึ้น หากฟังมาถึงตอนนี้